สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steep Family ครับ กับผมพี่เป้นะครับ วันนี้ครับเราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Zombie Anarchy นะครับ เนื้อเรื่องของเกมนี้ครับก็คือซอมบี้เนี่ยออกมาโจมตีบ้านเมืองนะครับ แล้วก็บ้านเมืองนี่ก็โกลาหลวุ่นวายครับ ฐานทัพสุดท้ายของเราครับก็คือสวนหลังบ้านของเรานั่นเองครับ อาจจะฟังดูแปลกๆใช่ไหมครับ แต่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่าสวนหลังบ้านของเราเนี่ยสามารถสร้างอะไรได้สารพัดมากมายครับ ทั้งป้อมปืนนะครับกำแพงเครื่องผลิตทรัพยากรต่างๆครับรวมไปถึงรถของเราที่เอาไว้บุกโจมตีฐานศัตรูด้วยครับ ซึ่งการบุกโจมตีฐานศัตรูเนี่ยก็คือระบบหลักๆของเกมนี้เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดขายของเกมนี้เลยก็ได้ครับ เพราะว่าเราสามารถนำตัวละครที่เราอัพมาแล้วนะครับ ไปโจมตีฐานของคนอื่นได้ครับ ซึ่งคนอื่นในที่นี้ครับก็จะมีทั้งซอมบี้นะครับหรือว่าคนที่เล่นอยู่เหมือนกันนะครับเขาก็จะสร้างฐานเนี่ยมาป้องกันการบุกของเรานั่นเอง ส่วนระบบอื่นๆนะครับก็ยังมีพวก Daily Quest นะครับหรือว่าภารกิจประจำวัน หรือว่าภารกิจพิเศษต่างๆนะครับที่จะมาเป็นช่วงเวลา ซึ่งไอ้ภารกิจเหล่านี้นะครับไม่ได้หมูหมูนะครับเราต้องอัพตัวละครให้เก่งนะครับแล้วก็เข้าไปบุกตะลุมบอลฆ่าฟันกับมันนะครับเพื่อเอาของรางวัลพิเศษกลับมา พูดไปก็คงไม่เห็นภาพใช่ไหมครับเราโหลดมาลองเล่นกันดูครับที่ description ด้านล่างนี้เลยนะครับเอาละครับสำหรับคนที่โหลดแล้วนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่โหลดก็กด pause ไว้ก่อนนะครับเพราะต่อจากนี้ผมจะสอนการเล่นเบื้องต้นแล้วนะครับ ทุกคนจะเริ่มมาคล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะเป็นสวนหลังบ้านกว้างๆนะครับ แล้วก็ตัวละครพื้นฐาน 1 ตัวนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ทำภารกิจครับ ในช่วงแรกของเกมเนี่ย EXP เนี่ยจะขึ้นยากมากนะครับ แล้วก็เราไปบุกที่ไหนก็ค่อนข้างลำบาก ให้เราทำภารกิจก่อนครับ ภารกิจนี้ก็จะให้ EXP ต่างๆนะครับ รวมไปถึงของที่เราจะต้องใช้ด้วยนะครับ หลังจากทำภารกิจไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวละครมาใหม่นะครับ หลาย ๆ ตัวรวมถึงสิ่งก่อสร้างใหม่ๆด้วยนะครับ ถังระเบิดที่เป็นกับดักนะครับ ป้อมที่ปาระเบิดได้ รวมไปถึงกำแพงฮะ เยอะแยะมากมายครับ ไอของเหล่านี้ครับจะป้องกันเรานะครับไม่ให้โดนศัตรูเนี่ยเข้ามาขโมยของได้ครับ ของในที่นี้ก็คือทรัพยากรที่เราใช้เป็นหลักนะครับ พวกอาหารแล้วก็โลหะต่างๆนั่นเอง พอเราเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับเราก็ยิ่งเจอการบุกฐานที่ยากขึ้นครับศัตรูก็จะเก่งขึ้นนะครับรวมถึงมีลูกเล่นแพรวๆมากขึ้น เราเนี่ยมี skill นะครับศัตรูก็มีสัตว์ประหลาดต่างๆมาสู้กับเราครับ เช่นตัวที่พ่นพิษโจมตีระยะไกลได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพี่เบิ้มนะครับที่เดินเข้ามาอัดเรากระเด็นได้เลย ตรงนี้เกมก็จะสนุกแล้วก็เข้มข้นขึ้นครับ เพราะว่าการจะลุยแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องวางแผนแล้วก็คิดก่อนนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆจะเอา unit ที่เก่งๆของเราเข้าไปชนได้อย่างเดียวนะครับเพราะมันเก่งแค่ไหนโดนลุมก็ตายได้เหมือนกันนะฮะมาถึงตรงนี้นะครับพูดไปก็คงไม่เห็นภาพนะครับเอาเป็นว่า part 2นะผมจะไปตีบ้านคนนะครับแล้วก็บ้านซอมบี้ให้ดูกันเลย รวมไปถึงเทคนิคแล้วก็ skill ต่างๆนะครับในการฟาร์มของแล้วก็ในการหาทรัพยากรครับก่อนที่เราจะไปเจอ part หน้านะครับอยากจะให้คนที่เล่นมาแล้วนะครับหรือว่าคนที่มีไอเดียเด็ดๆนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเผื่อที่เราจะได้แชร์เทคนิคการเล่นเทพๆให้กับเพื่อนที่เล่นเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกัน